ครับก็สวัสดีครับก็มาพบกับ Tee Review อีกครั้งนะครับวันนี้ Tee Review จะพาท่านมาชมเหรียญกองพันเชียงใหม่ของหลวงพ่อเกษมปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปด เหรียญหลวงพ่อเกษมรุ่นกองพันเชียงใหม่ หลวงพ่อเกษมท่านเมตตาปลุกเสกให้ที่สุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปางเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม ปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปด ซึ่งตรงกับวันกองทัพไทยนั่นหมายถึงวันที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงกระทำยุทธหัตถี มีชัยชนะเหนือสมเด็จพระมหาอุปราช แห่งกรุงหงสาวดีณตำบลหนองสาหร่าย แขวงเมืองสุพรรณบุรีเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม พศสองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า ซึ่งเหรียญที่จัดทำมานี้ มีอยู่สามลักษณะด้วยกันก็คือ มีเนื้อทองแดงเนื้อนวะและเนื้อเงิน เหรียญเหมือนเหรียญในหลวงครบสามรอบ พิเศษกว่ารุ่นอื่นๆคือ ได้อัญเชิญพระบรมธาตุดอยสุเทพ ปูชนียสถานที่สำคัญที่สุดของจังหวัดเชียงใหม่ มาประดิษฐ์ไว้ ด้านหลังของเหรียญ หลักการดูภายในเหรียญมีความลึกของการแกะพิมพ์ หากทำของปลอมจะทำไม่เหมือนแน่นอน หากเป็นเนื้อเงินจะคมชัดกว่าเนื้ออื่นๆเนื่องจากเนื้อเงินมีความนิ่มกว่าและมีการต่อโค้ดด้านบนสองจุดส่วนเนื้อทองแดงจะมีโค้ดด้านหลังมุมบนซ้าย เนื้อนวะ จะต่อโค้ด ด้านหลังมุมขวา ด้านบน ส่วนตัวตัดต้องเป็นแบบเดียวกันทุกเนื้อ จะมีเนินและร่องฟันเฟืองเหมือนกัน ตาจมูกปากใบหูจะลึก ตัวเหรียญจะไม่บวม ผิวเหรียญจะตึง มีเสี้ยนขนแมวทั่วเหรียญ สังคติมีเสี้ยนขนแมวแบบคมๆหูเจาะเหรียญเล็กๆมีเนื้อปิ้น ตั้งด้านหลังพระบรมธาตุดอยสุเทพ จะคมลึก ขอบเหรียญ ปิ้นและตั้ง จำนวนในการจัดสร้างเหรียญมีดังนี้เนื้อเงินจัดสร้างจำนวนสองร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญเนื้อนวะ จัดสร้างเพียง ห้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญ เนื้อทองแดงจัดสร้าง สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญ ครับและนี่ก็เป็นเรื่องเล่าที่ Tee Review นำมาเล่า เกี่ยวกับเหรียญกองพันเชียงใหม่ของหลวงพ่อเกษมปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปด ให้ท่านได้ฟังในวันนี้สำหรับเรื่องเล่าของ Tee Review ในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมและรับฟัง และไว้พบกันกับคลิปหน้าคลิปต่อไปกับ Tee Review สำหรับวันนี้สวัสดีครับ